ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นไม้แล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่เบสคาร์ออโต้ค่ะ สาขาเสรีไทยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะคะของเบสคาร์ออโต้ของเราทั้งหมด 3 สาขา ซึ่งสาขาเสรีไทยเราก็เปิดมาในช่วง ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ของเรานะคะลูกค้าถ้าต้องการรถมือสองต้องการที่ปรึกษามืออาชีพนะคะ เชิญที่เบสคาร์ออโต้สาขาเสรีไทยเราได้เลยนะคะ เพราะคุณจะพบกับทีมงานมืออาชีพแล้วก็พนักงานขายแนะนำโปรโมชั่นต่างๆ แนะนำออปชั่นรถยนต์ที่มันเหมาะกับลูกค้าทุกท่านที่อยากจะได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ครอบครัวนะคะ หรือว่าตัวเป็นรถอีโคคาร์ต่างๆ ตอนนี้สต็อกรถของเราอาจจะไม่มากนะคะ เพราะว่าของเรามีการขายวันนี้ปล่อยรถไปทั้ง3คันนะคะ ตามที่พี่ไม้โพสต์ไปนะคะ ถ้าใครติดตามพี่ไม้อยู่ พี่ไม้ก็โพสต์ให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แต่วันนี้เนี่ยที่เอารถตัวXpander ตัวเป็นSUV เนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลณช่วงโมงนี้เนี่ยราคาน้ำมันของเราค่อนข้างจะสูง พี่คิดว่าการที่จะมานำเสนอณช่วงเวลาน้ำมันแพงน่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่ง Xpander ตัวนี้มันเป็นรถครอบครัวที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในช่วงโควิดณตอนนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งละทุกคนคงไม่อยากจะออกรถป้ายแดงเพราะราคาค่อนข้างสูงณชั่วโมงโควิดก็ไม่รู้ว่าการทำงานของเราจะมีเอ็กซเรย์ณตอนไหนใช่ไหมคะสู้เก็บเงินก้อนเอาไว้ มาดาวน์ถูกๆนะคะฟรีดาวน์กับเบสคาร์ของเรานะคะ เลยนำตัวรถXpander มาเพราะเป็นรถครอบครัวราคาถูกมาก ตัวนี้นะคะจะเป็น Xpander ปี 2019 ค่ะ ก็เป็นปีเดียวกับที่เขาเปิดตัวนะคะ ในช่วงเดือนเมษามอเตอร์โชว์ปี 2019 ที่ผ่านมา เป็นสีขาวค่ะเป็นสีที่ท็อปแล้วก็ขายดีมากนะคะ และตัวนี้ ราคาขายจริงๆเปิดตัวอยู่ที่ 896,000 บาทนะคะ แต่เบสคาร์ของเรามาขายเพียง 679,000 ค่ะ ตัวเบาะนะคะถึงแม้จะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนปาเจโร่แต่ว่าตัว Xpander ตัวนี้ก็สามารถขับได้ไม่อายใครนะคะ เพราะว่าของเรานะคะตรงพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม control ต่างๆ ไม่ว่าจะปุ่มรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็การ control วิทยุเสียงต่างๆ ในมือได้ด้านซ้ายมือนะคะ ปุ่มรับโทรศัพท์ ปุ่ม control โทรศัพท์เครื่องเสียงต่างๆค่ะอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวติดตั้งความเร็วนะคะ ให้วิ่งเอง โดยที่ว่าเราไม่ต้องควบคุมก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ถ้าหากลูกค้าไม่ใช้แล้วก็สามารถที่จะกด cancel หรือว่าแตะเบรกหนึ่งครั้งก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติได้นะคะ เดี๋ยวพี่ไม้จะลองสตาร์ทให้เห็นหน้าจอนิดนึง ถ้าสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาขับ test drive ก่อนขับทดลองขับก่อนก็เชิญนะคะที่เบสคาร์ออโต้ค่ะ เสรีไทยค่ะ งั้นพี่ไม้ก็ขอ จบในการ present สินค้าเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ